สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบครับ วันนี้ก็พาเจ้า L40 นะครับ มาขนฟางนะครับ ก็นี่ครับ อยู่กับเราเหมือนเดิมครับ L40 นะครับ
เฮ้ย ไปที่มิวเฉยอยู่
โอ้ย มีหน้าที่ขนก็ขนติ พามาได้นี่
ลงเฟซกูเนี่ย
ลงยูทูบได้นี่ นี่ครับ พนักงานขนฟางครับ
นับเอาที่ได้คนอีกตัว
เพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาเบิ่งนำอยู่ได้ล่ะ
เอาจักก้อน 50
50 วนเกือบเบิดแล้ว 50 แถมสุก
ก้อนจักบาทก่อนนี่
14 บาท ให้แล้วละ 500 ยังอยู่ตัว
กับเจ้า L40 นะครับ ก็แต่งนะครับ คันนี้ กระจกนาซา
หมดความหันมาจะเรียนวะ
ก็เดิมๆ ครับคันนี้ เพิ่มเติมแค่กระจกนะครับ ฮะ เลี้ยงจังไดก็ได้ตัวให้มันได้หลาย เลี้ยงกล้วยมันสิติ ให้มันโผล่นะ นี่
แบกขึ้นมา
ให้มันโผล่ออกมา
เอ้ย แบกขึ้นมา เหี้ย
เออ ให้มันเกิ่งกันติ นอนใส่ข้างหันอีก
ขาดว่าต้องตีได้หลายอีก
กะว่ามันเกิ่ง ข้างหนึ่งเกิ่งกันน่ะ
แปด
ก็ล้อก็เอาลิขิตนะครับ เขียน ก็มีแต่ลมนะครับ ท่อตัวนี้ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นท่อเลส น่าจะสวยนะครับผมว่า ก็ไม่มีเงินติดเทอร์โบเหมือนเขาครับ ก็แต่ปากเดียวครับ
8 9 9 11
รถคันนี้ก็อายุอานามก็ประมาณ 3 ปีครับ สี่ฝนครับ 3 ปีสี่ฝน ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้รถก็เยอะครับ ทุกวันนี้ ก็ใช้งานครับ รถใช้งาน เอามาแกะฟางครับวันนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่บัด
เลี้ยงคือเก่าบ่
ฮะ
เลี้ยงคือเก่านั่น บ่เลี้ยงคือ
เลี้ยงคือตัวไต่ติบัดนี้
ทับกล้วยกัน ตรับกัน ทับมาฮอดพี้
ทับมาฮอดพี้ติ หำ เออ
เออ มันได้อยู่หั่นล่ะ
โอ้ย สิลงโซเชียลให้เบิ่ง
ไอ้ฟาร์มหมีนั่นก็หุ่นดีเลยไอ้ฟาร์มหมี
หาเว้าออก
คือสูงคือยาวนี่
หาเว้าออกกล้องเจ้านี่
นะเอากูไอ้ฟาร์มหมีหุ่นดีเนาะ
วิดีโอเด้นี่
มันจะเป็นอหย่างเราเขาหุ่นดี
สิลง YouTube นี่
กูจะว่าอีหยังเนาะ
คนดีมักก็บ่
เออ วันหุ่นดีคือกูเลยบอกอีหยังจักเม็ดเนาะ มันแก้เรียบเป็นหยังล่ะบักนั้น
มันสิเบิดอยู่บ่หาม50ก่อน
30เดี๋ยวนี้ซ้ำนี่30
ไอ้สาว
เอามาใส่ทางหน้านำอีกก็ได้ตัว
เอาแบบเก่าน่ะเนาะเนี่ยไป
เกือบรุดอยู่ นี่เพิ่งบอกหลาย
เดี๋ยวตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยว อันนี้คือบ่ได้ บอกมาอีกที มาทางนี้
มันมีก้อนสั้นก้อนยาว ทางก็วันอุกกาบาต
บ่ดีก็ทางลาดยางเนาะหำเอ้ย
ก็ ซีลก็รั่วครับยังไม่เปลี่ยน ก็มีแต่จาระบีครับ
คนมึง ก็สองคนอยู่บ่ล่ะไว้เถิง
โอ้มีแล้วเนาะ
ฮะ
มีเป็นพันพู้น
คนมึงก็สามคนอยู่บ่ล่ะ
เข้าไปเบิ่งติล่ะ YouTube ข้อย ซีลก็รั่วครับ ยังไม่มีเวลาเปลี่ยน
ไอ้ตอนนี้ไปไหนอยู่
หลังคาก็เริ่มแตกเริ่มร้าวแล้ว ยางหน้าก็ เริ่มนะครับ เริ่มจะได้เปลี่ยน
จ้า
ก็ใช้งานครับวันนี้ขนฟาง แม่นโพดติ ขี่ไปสิคู่ออกทางซะ เอาเธอไปพุ่นนะครับ ทั้งพุ่นเอาไปอีกกัน เออเอาทางนี้ไปบัดนี้จักหน่อย เออ ก่อนที่แล้วสิคิดว่าสิตก
โทษนะ ที่ความงามหรือวะ ฮะ
ก็ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป
ข้างหน้าก็ได้ดอก
คลิปนี้อาจจะ ไร้สาระครับ
ผู้ใดเขาไม่ยังซื้อคือไม่อย่างนี้ยังวะ มี ข่อยได้บ่หัวบ่เออหัวซื้อไปให้พ่อใหญ่
เอาคืนเอาคืน
แล้วบ่ได้เอาเครื่องไว้ เกิดเวลา พี่เท่กินน้ำไหมฮะ ไปแม่
เดี๋ยวๆ มันคือบ่ติดนี่ เออ มาอีกนี่ เออ
มาหน้าต่อยาย
เท่าไหร่ล่ะ
ฮะ ครบเลยเด้
40 แล้ว
40 เอาใส่ทางหน้า 10 ก้อนเบิดตัว
40 แล้วตินี่ยังอีก 10 มันก็นี่นับอีก 10
ทิ้งใส่นี่ 10 ก้อน
นับไปเลย คุณบ่
นี่ก้อนหนึ่ง
คุณบ่ทางหน้าเจ้า เถียงเจ้าบ่หัน
ก่อนเป็นตะรุดแทน
ก่อนให้มันรวมก็จะเอาที่
ไม่ซื้อขายเฟืองได้ มีซื้อเฟืองได้ เลี้ยงได้แท้บ่
โอ้ย หัวเอาเฟือง
เลี้ยงคน เสียกออกมามันจะได้นั่น นอนมา
โอ้ย นอนมัดบ่อยู่เด้
โอ้ย นี่จะบ่เบื่อ
รถไถจอย รถไถจอย ทีนี้แต่รถไถจอยอยู่หั่นบ่
ไถรถไถจอยอยู่ไสตัวนี้ ฮะ
ไถจอยเพชรนั่นน่ะ โอ้ย แต่ว่ารถไถจอย รถไถจอยเลยเพิ่น
บอกฟ้องซื้อให้ติล่ะหำ
โอ้ย ปัญญาแล้วนะหำ
ฮะ บอก
แต่เรามันยังมีปัญญา เจ้าของเพิ่นเพิ่นมาบ่แม่บุญ
จัก บ่ทันเห็นอยู่
โอ้ย ไก่กินหยังพุ่นเด้อ ไก่ดื้อ
ได้แน่
ไก่หายก็ปอบไปยังวะ
ก็นะครับ คนใจเด็ก อย่าอู้ อย่ายิ้ม คันทายนั่น
ฟังนี่งามเด้อ
เขาไปเบิ่งสิ ส่องกูหำ เดี๋ยวสิเอาให้ โว้ย ลงเท่าไรคลิป
เบิดมือโทรศัพท์
คนใจเด็กครับ อนาคตซื้อเองเด้อ
เพราะว่ายายังกะสีดยังว่า ไปน้ำยาเลยนี่
สิมัดไปส่งได้แล้วนั่นล่ะ มัดถ้าผีบ่ดึงไป
เอากอดไปทับไปพี่ แสบๆ ดึงเอา ไม่ไปถึงสันนะ
นี่นั่นละ กินฮอดแจ่วบ่เดี๋ยวนี้
ยางก็อ่อน
ล็อกไปจังซี่
ยางไปอ่อน
จะมาเปรี้ยวล็อกไปจังซี่
ครับออกไปนะ ครับออกไป
ยางยังอ่อน อ่อนดอก พอแล้วบ่นี่เนาะนี่
พอแล้ว
เบิดลงมาเลี้ยงนี่นี่
ขับเป็นบ่
เป็น
เป็น บอกพ่อซื้อให้เด้อ บอกพ่อซื้อให้ คันใหญ่เลย
น้องว่ากระเพื่องมันทาด้วย เอาดีที่จังนะ
ก็คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ